สวัสดีครับมื้อนี้วันเสาร์ที่9พฤศจิกายน 2567 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ถนนทางหลวง หมายเลข 230 นะครับ อันนั้นเป็นสี่แยกไฟแดงครับสี่แยกไฟแดง ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอกระนวนนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านหนองหิน อีกเล็กน้อยก็เป็นปั๊มพีทีนะครับ อยู่ถนนวายพาดนะครับมื้อนี้ผมผ่านมานะครับก็มาเห็น น้องเพิ่นนะครับ ขายหมากสีดา นะครับ หรือฝรั่งนะครับ อยู่หมองจุดกลับรถนะครับ ออกจากไฟแดงมากับแม่นจุดกลับรถนี่ครับน้องเพิ่นจะขายนี่เด้อ นี่ครับสวัสดีครับ ขายสีดากิโลละ25 บาทนะครับกับบ่แพงเป็นพันธุ์หยังก็ครับเนี่ย
นี่เป็นแป้นสีทองจ้ะ
แป้นสีทองเนาะ
จ้า
พันธุ์แป้นสีทองหน่วยใหญ่งามๆครับ
เก็บไม้ทุกมือค่ะอยู่นี่
เก็บไว้ทุกวันเพราะว่าสวนนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะขอไปเบิ่งสวนนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งสวนอันนี้คือหม่องขายออกมาจากหันออกมานี่ก็มาขายนี่
แม่นค่ะ
มีทุกวัน
จ้า
ยังอีกหลายเลยครับเบิ่งเนี่ยยังอีกหลายที่หลายมื้อนะครับ พี่น้องได้กินอีกหลาย นะครับแป้นสีทองนะครับหน่วยใหญ่ๆครับงาม แล้วก็สิบ่มีตำหนิเด้อครับ เพราะว่า ปลูกโดยการห่อ
แม่นค่ะห่อแต่น้อยๆสับบักนาวค่ะ
ห่อแต่น้อยๆออกมาห่อเลย นะครับ
อันนี้จะบ่ใครเน้นสารพิษค่ะ
บ่มีสารพิษเพราะว่าบ่ได้ฉีด
จะบ่ใครฉีดยา
เขาห่อไว้แมลงเข้าเจาะบ่ได้
แม่นค่ะห่อแต่น้อยๆ
เพราะนั้นพี่น้องกินสิปลอดภัยนะครับด้วยบักซีดาพันธุ์แป้นสีทอง นะครับ อันว่างขายนี่นะครับ กิมจูก็มีนะครับ เดี๋ยวที่พาขอยเบิ่งทางในเด้อ หน่วยงามกิโลละ25 บาท กับบ่แพง เอาถือว่าบ่แพงนะครับ25 บาท4 โล 100กับบ่แพงนะครับฝรั่งสดๆนะครับ ของยายเดือนบ่ เอาซื้อยายเดือนเด้อเอาเบอร์โทรก็มีบ่นี่
แม่ค่ะเบอร์โทรก็มี
เอาเบอร์โทรเบอร์ใดล่ะ093
750
750
9000จ้ะ
9000
แม่นจ้ะ
093 750 9000 <laughs> จำง่ายได้ฝรั่งแป้นสีทอง นะครับ ของ แม่ค้ายายเดือนเด้อเอาอยากกินมานี่แม่นยังสันอยู่นี่ อันนี้สมเขียวหวานบ่
อันนั้นบักนาวจ้ะ
โอ้บักนาวนึกว่าสมเขียวหวานปลูกที่สวนเฮานี่เนาะ
แม่นค่ะ
ปลูกเองขายเองนะครับเด้อเพราะฉะนั้นปลอดภัยเอา
แม่นค่ะ
นี่แม่ค้านะครับ กำลัง เบิ่งซีรีส์อยู่บ่ <laughs>
แม่นค่ะนั่งเหงากับเบิ่งโทรศัพท์ไปนำ
เอา ขายซุมื้อนะครับเด้อพี่น้องอยากกินนะครับเด้อซุมื้อซุมื้อ เอาถนนเลี่ยงเมืองทางพี่ละครับทางกำอุดรที่ตะวันออกไปกสินพี่ละ ออกจากปั๊มที่มาบ่ไกลครับ จากไฟแดงมากะจุดกลับรถสิเห็น แม่เดือน แม่ค้าขายหมากฝรั่งนี่แหละ บาดนี้สิไปเบิ่งสวนได้บาดนี้ ขออนุญาตเบิ่งสวนเด้อ
จ้าได้เลยค่ะย่างเบิ่งเลยค่ะ
แม่ค้าไปบ่ได้เพราะว่าขายบักสีดา
จ้า แม่นค่ะเฝ้าร้าน
<laughs> เพราะนั้นสิไปผู้เดียว
ค่ะ
เอา เดี๋ยวขอไปเบิ่งสวนเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวไปเบิ่งสวนก่อนบาด เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งสวนได้ครับ สวนฝรั่งแป้นสีทอง เอานี่ อันนี้เป็นหน้าเขาเพิ่นเกี่ยวแล้วแต่ว่าย่างบักสีดา เดี๋ยวที่พาพี่น้องเบิ่งบักสีดานะครับอันนี้เป็นสถานที่ เพิ่นพักแล้วครับ รถเมื่อบ้าน เพิ่นมาเฝ้าสวนเพิ่นแล้วขายบักสีดาซุมื้อครับ ขายหมากสีดาทุกวัน พาเบิ่งบักสีดา เอามาแต่ไส
ว่า
เจ้าของสวนนี่บ่
แม่นครับ
เอาผมมาถ่ายบักสีดา ซื้อบักสีดาเลยมาถ่ายให้เพิ่น โฆษณาให้
กำลังปลูกข้าวโพดอยู่ข้างล่าง
โอ้แล้วปลูกข้าวโพดนี่บ่
แม่นครับ
โอ้อันนั้นกับแม่น้องเฮาบ่
แม่นครับปลูกผักปลูก้ที่ดากินจูข้างล่าง
โอ ปลูกสีดาลูกสาวบ่นี่
สาว
เอาได้จักคน
สามครับ
โอ้สามคนลูกสาวลาบ่นี่
ครับ อาเฮียบ่นั่น
โอ้แม่นดีๆตัวนี้โอ้ยผ่าเจ้าของเฮีย เจ้าของสวนครับพอดีพ่อเจ้าของสวน พอดีเจอเจ้าของสวนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนแล้วครับมาเบิ่งพี่ นี่คือสวนหมากสีดาแป้นสีทองนะครับ เห็นคนอยู่นี่ผู้เก็บบ่ครับนั่น เอาผู้เก็บหมากสีดาบ่
ผมว่า พ่อพี่อาครับ
โอ้มาห่อเป็นเจ้าของสวนบ่
พ่อครับผม
โอ้เป็นผู้ห่อให้เพิ่นเนาะ
ครับ
พันแป้นสีทองนะครับ เมื่อกี้นี่ ทายหมองเพิ่นขายเลย มาเบิ่งกันหมองเพิ่นปลูกบ่นี่ พอดีเจอผู้ห่อด้วยครับเด้อสวัสดีเฮาสิห่อจังใดก่อนหน่วยมันเกิดมาห่อเลยบ่จังใด
ต้องรอให้หน่วยมันแบบ ซ้ำไอ้บักนาวครับ
อันนี้ห่อได้ไป
อันนี้น้อยอยู่ครับผมพ่อละพ่อไว้ครับ
เอายังน้อยอยู่ตรงซ้ำบักนาวบ่
แม่นครับ
นึกว่ามันเกิดมาห่อเลย
บ่ครับผมให้มันใหญ่ขึ้น
บอกกันน้อยๆเนี่ยเฮาห่อมันเป็นหยังมันเน่าบ่
มันต้องให้ถ่ายไอ้หน่วยใหญ่มันจังสิรู้จักว่ามันผิวคูขะผิวมันดี
โอ้บอกครับโอ้ต้องอาศัยประสบการณ์เนาะ ผู้ห่อเด้อนี่เด้อ
อันนี้คือห่อเบิดแล้วนะครับต้น
ฮะ เฮาใส่หยังถุงพลาสติกธรรมดานี่บ่
อะไรครับ
ใส่ถุงพลาสติกธรรมดาบ่
แม่นครับแล้วก็กันแดดครับ
โอ้กันแดดถุงพลาสติกกันแมลงแล้วก็กันแดดเนาะ โอ้หน่วยใหญ่นี่จักเดือนบักสีดามื้อนี้มันใหญ่นี่
45มื้อครับ
โอ้45มื้อเดือนครึ่งเอาก็บ่โดนตัวซะเนาะ อันนี้ยังบ่ทันพอฮอนบ่นี่
บ่ครับให้ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณซ้ำบักนาวอาทิตย์หนึ่งอันนี้ห่อได้แล้วใหญ่แล้ว มันสิใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะสุกไปเรื่อย มีบ่อันหน่วยใหญ่ๆที่นั่น หรือเพิ่นเก็บไปหมดแล้วสวนนี่ มีอยู่คือกันบ่
มันสิมีสวนของพุ่นครับ
สร้างใด
อัน พุ่นล่ะครับนี่ครับติดของผมครับ
ไป โอ้ไปนี่
เพราะว่ามันสิเป็นของพี่น้องผมครับ
โอ้อันนี้เป็นพี่น้องใช้ผู้ขายอยู่หั่นสวนเพิ่นอยู่ไส
นี่แหละครับติดอันอยู่เก้าอี้สีน้ำเงินนั่นแหละครับของเพิ่นครั้บ
โอ้ติดกันเลยบ่ โอ ที่ดินเดียวกันแต่ว่าหันหลายพี่น้อง
ครับผม
โอ้เป็นพี่น้องก็เพิ่นบ่
แม่นครับ
เฮาก็ปลูกของเฮา
ครับ
อันนี้เป็นของเฮาอันเถอะ
แม่นครับ
โอ้ผมนึกว่ามาห่อให้แม่ค้าเด้อเดี๋ยวนี้เป็นของเฮาเนาะ
อันนี้ผมดูแลครับ ครับ
ผมนึกว่าพ่อเจ้าของสวนนะครับนี่เด้อเจ้าของสวน
บ่ครับบ่แม่นครับผม
เจ้าของสวนนี่กำลังห่ออยู่ครับ เป็นญาติกันแหละกับผู้ขายอยู่ทางนอกเด้อ
ครับผม
เป็นญาติกันเป็นพันธุ์แป้นสีทองคือกันแม่นบ่
แม่นครับ
พันธุ์จิมจูมีบ่เฮา
กิมจูที่เป็นแถวนี้ครับ
โอ้แถวนี้เนาะ
นี่ครับแถว
ถือโอกาสถามเลย บักสีดานี่ปลูกห่างกันเท่าใดนี่
ประมาณ 3 เมตรครับ
จักเม็ด 3 เมตรแปลว่าข้างกับ3 เมตรไปกับ3 เมตร
แม่นครับผม
พอดีแม่นบ่
3 คูณ 3นี่
บ่ใหญ่
แม่น
ใส่กิ่งพันธุ์ตอนบ่หรือเสียบกิ่งมาปลูก
ต้นมาเลยครับไปซื้อต้นมาเลย
ไปซื้อต้นเขาสิเสียบกิ่งส่วนมาก
แม่นครับเป็นต้นมาเลยครับเขาก็ว่าขุดดินปลูกเลย
ขุดดินปลูกเลย
แม่น
บัดนี้ผมเคยไป เห็นผู้เพิ่นปลูกเนาะ เพิ่นปลูกปั๊บปีหนึ่งมันออกลูกนี่เอาอยู่บ่
คันมันต้นแข็งแรงก็เอาอยู่ครับคัน
จักปีจังไงมันจังเอาหน่วยเอาถามก่อน
ประมาณเลยปีครับ
เลยปี
แม่น
ผมเห็นผมเคยไปถ่ายสวนหนึ่งโอ้ มันบ่มีหอดใบเด้มันมีแต่หน่วยมัน เพิ่นเอาไว้หมดเกิดจักหน่วยเพิ่นเสียดายเพิ่นว่า
อืม ครับ
ไอ้ว่าต้นมันก็สิโทรมเนาะ
ครับผมแต่มันแบบมันมีใบแบบ บ่นั่นเราก็เอาออกเบิดครับ เขาเอิ้นว่าทำสาวครับ
บ่
แม่นครับเฮ็ดสาวตัด
ห่วย
กิ่งตัดให้มันโป่งขึ้นมาใหม่
มีประสบการณ์ต้องปลูกต้องมีประสบการณ์จังซั่นเนาะ
ครับ ครับ
เขาเอิ้นว่าทำสาวบ่
แม่นครับ
รีแพ้
ครับแล้วก็ทามันโป่งออกมาใหม่ออกมา
<laughs>
ครับ
เฮาตัดเลย
ครับ
ตัดเพื่อให้มันโปร่งใหม่เขาเอิ้นทำสาว
ตัดกิ่ง แม่นครับ ครับ
ฝรั่ง
แม่นครับผม
<laughs> ทำสาวฝรั่ง
ครับ
ฝรั่งนี่คือบักสีดา
ครับผม
บ่แม่นฝรั่งที่มาจากนอก
ครับ
ต่างประเทศเด้อ <laughs>
ครับเดี๋ยวขอตัวไป
เอาเลยครับเอาเลย
ฉีดฮอร์โมนครับผม
เอาเลยครับเอาห่อ เอาผมนี่มาเบิ่งท่าเบียร์ได้แป้นสีทองครับ เอาเบิ่งของผู้ขาย ถ้าพี่น้องเบิ่งแป้นสีทองบักสีดานะครับเพิ่นปลูกถามแล้วคือ ห่างกัน3 คูณ 3 เมตรนะครับก็ถือว่าได้หลายต้นได้ผลผลิตหลายนะครับ นี่ครับพอดี3 คูณ 3 เมตรมันก็จะออกงาพอดีครับ มาจดกันพอดีนะครับนี่คือ พันธุ์แป้นสีทองนะครับที่เพิ่นว่างขาย ที่ผมเบิ่งอยู่ทั้งนอกเมื่อกี้นะครับนี่กำลังห่อครับหน่วยบักใหญ่ นะครับสิห่อได้ต้องหน่วยซ้ำบักนาวด้วยครับผู้ห่อว่าเมื่อกี้ ต้องเบิ่งซะก่อนนะครับ บ่แม่นเกิดมาห่อเลยนะครับเด้อ ต้องให้มันโตซะก่อนเท่าลูกมะนาว ผมกำลังพาพี่น้องชมสวนมันบักสีดาครับ พันธุ์แป้นสีทองนะครับ นี่เพิ่นห่อแล้วครับนี่ เอากำลังห่อมันที่เป็นหน่วยไปเรื่อยๆเลยครับ เห็นว่างขายอยู่หน้า ถนนบายพาสหรือถนนเลี่ยงเมืองนะครับ หมายเลข 230 อ้อมเมืองขอนแก่น อันนี้อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ทางทิศเหนือครับ ทางกาฬสินธุ์อุดร กาฬสินธุ์อุดรสิมีว่างขายนะครับ เมื่อกี้ก็ซื้อนำเพิ่นแล้วครับ 3 กิโล นี่ครับเพิ่นห่อด้วยครับ พันธุ์แป้นสีทองนะครับ อร่อยนะครับ แป้นสีทอง แล้วก็มีกิมจูนำอยู่ครับ โอ้ หนาอยู่ครับ ทางพี้เด้อ หลายอยู่นะครับ นี่คือสวนสีดา สวนหมากฝรั่งครับ สวนฝรั่งหรือสวนหมากสีดานะครับ บ้านผมเอิ้นหมากสีดาครับ ภาษาไทยก็เอิ้นฝรั่งนะครับ ฝรั่งนี่หมายถึงผลไม้ชนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ฝรั่งผมแดง <laughs> เอา นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆครับ บ่จะไปแกะของเพิ่นนะครับ แต่ว่าหน่วยใหญ่อีหลีครับนี่เด้อ ใหญ่ เพิ่นสิห่อไปเรื่อย เพิ่นวางขายอยู่หน้าครับ พี่น้องอยากได้ก็มาเลยครับ อยู่ทางหน้านะครับ กิโลละ 25 บาทนะครับ ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ พอกิน พอดีครับ 4 กิโล 100 นะครับ ผมซื้อเมื่อกี้ผมเอา 3 กิโลครับ ซื้อนำแม่ค้าเพิ่น ซื้อแล้วก็เลยถ่าย ขออนุญาตถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ห่างกัน 3 คูณ 3 เมตรนะครับ แป้นสีทองหรือบักสีดากิมจูนะครับ ไร่หนึ่งก็ปลูกได้หลายต้นครับ ทำเงินได้หลายบาทเลยครับ แต่ละปี เพราะว่าบักสีดามันปลูกง่ายครับ บ่ต้องฉีดยาเลยครับ เพราะว่าห่อนะครับ พี่น้องซื้อไปกินพวกแมลงเจาะหรือฉีดยากันแมลง พี่น้องบ่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเพิ่นห่อเอา ห่อนี่เพิ่นบ่ได้ฉีดยาเลยครับ จะใส่แต่ปุ๋ยกับใส่แต่น้ำหมักนะครับ เพื่อบำรุงต้นนะครับ บำรุงต้นให้อุดมสมบูรณ์นะครับ เพื่อจะผลิตหน่วยนะครับ ถ้ามีแมลงเพิ่นสิจับฆ่านะครับ ผมถามแล้วกำจัดโดยวิธีทางกายภาพนะครับ ทางกายภาพเพิ่นว่า ถ้าเห็นแมลงอยู่ในสวนนี่ เพิ่นก็ใส่มือนี่แหละครับ จับฆ่าเลยนะครับ โอ้ หน่วยบักใหญ่ครับ ซุมนี้โลน คือจะแม่นแป้นสีทองครับพวกนี้ หลายอีหลีครับ ที่ห่อเป็นใบตองนี่คือหน่วยบักสีดาเด้ครับ บ่แม่นใบตองครับ ที่ห่อเป็นพลาสติกขาวๆ ที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ คือบักสีดาเด้อครับเด้อ นะครับ แต่ว่าความจำเป็นอย่างหนึ่งคือน้ำนะครับ น้ำ การปลูกสีดาต้องมีน้ำ ต้องให้น้ำครับ ให้น้ำพอเพียงนี่ครับ หน่วย อันนี้บ่ได้ห่อครับนี่ บ่ได้ห่ออาจสิหน่วยบ่งามนะครับ แต่ว่าถ้าห่อนี่สิหน่วยงามนะครับ หน่วยงาม นี่ครับ เอาพาพี่น้องมาเลยครับเด้อ พี่น้องอยากปลูกสีดา ง่ายๆครับ ปลูก มีเนื้อที่ไร่หนึ่งก็ปลูกได้หลายต้นครับ3 คูณ 3 เมตรได้ครับ ประมาณนี้ กิ่งพันธุ์ก็ไปซื้อนะครับ ตาม ร้านเพิ่นขายนะครับ ขายต้นไม้สิมี นะครับสิมีเพิ่นส่วนมากสิ เสียบตาหรือต่อกิ่งมาครับ นะครับ เพิ่นสิบ่เพาะเมล็ดมาขาย เพราะว่ามันน่านออกลูกครับ ถ้าเพาะเมล็ดนี่ เวลาสิเกิดลูกเดี๋ยวโอ้ใช้เวลาหลายปีครับ อาจจะเป็น7-8 ปี แต่ว่าคันติดตาหรือต่อกิ่ง เวลา3 ปี ปีหนึงก็ให้ลูกแล้วครับ ออกลูกแล้ว บางเทื่อว่าในปลูกลงหลุมซ้ำนะครับ เอามาว่างไว้เฮือนก็ออกดอกออกลูกได้แบบเสียเพราะเป็นการต่อกิ่ง เสียบกิ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ปลูกง่ายนะครับ พี่น้องมีที่ดินนะครับก็สิปลูกบักสีดา แบบนี้แหละครับก็ถือว่า สร้างรายได้ได้ดีนะครับ ปีหนึงนี่โอ้ขายได้โดนครับ เพราะว่ามันให้ลูก อันเฮาบำรุงดีๆให้ลูกเกือบตลอดปีหมดแล้วครับ หมากสีดาหรือฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์แป้นสีทองนะครับ พันธุ์กิมจูอยู่พุ่นครับ อีกสวนหนึ่ง นะครับ ผมบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ นี่ครับเอาฮอเด้อฮอนี่คือหมากสีดา นะครับนี่ เดี๋ยวผมพาขามมาทางพี่ครับบาทนี่ ต้นกาบ่ใหญ่เลยครับ สูงประมาณสัก ครับเราบอกครับเนี่ย
ลงไป ที่นาจิงจูคนครับ
โอ้จิบจูพุ่นบ่
ครับปลูกข้าวโพดที่พุ่น
โอ้อยู่พุ่น
มานี่ข้าวโพด เกี่ยวซื้อกล้าซื้อถาดได้
โอ้น้ำนี่มาแต่ไสครับน้ำ
น้ำสูบสุดหน่วยครับ
บ่แม่นอันลำน้ำพองแม่นบ่
คนพ่อข้างล่าง
โอ้เป็นห้วยเพิ่นปล่อยมาจากน้ำพองบ่
แม่นครับ
อันนี้เป็นข้าวโพดบ่เฮาลงแปลงอยู่นี่เนาะ
แม่น
โอ้เป็นตางามนะครับข้าวโพดหวานนี่บ่ครับหรือ
ข้าวโพดบริษัทครับข้าวโพดบริษัทส่งนอก
ข้าวเหนียว โอ้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
เพื่อนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดหวานกินสด
ปลูก โอ้ข้าวโพดหวานสวีทคอน
กินสดได้ครับ
กินสดได้
แม่น
บริษัทให้มาปลูกบ่ที่ไหน
แม่นครับ
โอ้บริษัทผู้บริษัทมาส่งเสริม
แม่นปลูกส่งบริษัท
เฮาปลู กส่งบริษัท
ขายฝัก
ขายฝังเนาะ สิไปสวนพุ่นบ่
เดี๋ยวลงมาพุ่นแล้วครับสวนข้างล่าง
ไกลบ่นี่
นี่แหละครับนี่แหละ ผมสานี่แหละ
บ่ครับนี่บ่นี่บ่เสียเห็นนี่บ่
แม่นี่แหละเรียนเห็น
เป็นพันธุ์กิมจูนบ่
แม่นครับ
สิไปเบิ่งน้ำ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งน้ำเด้อสันเด้อ เอาเดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้ออ่านเบิ่งอ่านแป้นสีทองแล้ว ต่อไปสิพาไปเบิ่งกิมจูนะครับ สิพาเพิ่นนี่เพิ่นปลูกข้าวโพดนะครับนี่เด้อ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ